ระวังศีรษะนะคะระวังศีรษะ
อ่าเจริญพร โยม โยมครับ
ยินก็แบบโยมโยมข้างข้างเรียก
โอ้โห
พระอาจารย์พระมหาสุชีพผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเจ้าเจ็ดในครับ
นี่นะ
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
โยมรู้จักวัดเจ้าเจ็ดในไหม
รู้จักครับ
รู้จักเคยไปไหม
โอ้โหเคยแต่เมื่อก่อนเคยเที่ยวหลายปีเลย
อ๋อเคยเที่ยวหลายปีแล้ว
หลายปีเลย
อ๋อแล้วแล้วโยมเป็นอะไรตอนนี้เป็นอะไรสุขภาพร่างกายเป็นอะไร
ก็ตัดขา
ตัดขาเพราะ
อืม ผมอยู่ที่โน่นกรุงเทพทำงานกรุงเทพเลย ก็ไม่รู้เขาตัด หมอเขา ไม่รู้ตัว มากวด ที่โรงพยาบาลนะ
เออ
แล้วเขาก็ตัดเลย
อืม
ผมก็ยังเอ๊ะจะมาตัดทำไม
<laughs> แล้วแล้วตัดมากี่ปีน่ะเย็บนานยัง
ผมยังเมื่อ ปี
ปีกว่าแล้ว
ปีได้ไหม
สองปีกว่าแล้ว
กว่าแล้วฮะกว่าแล้วครับ
ได้นะ
อ๋อประมาณนะ
ครับ
อ๋อแล้วแล้วโยมอยู่เนี่ยอยู่กับใครบ้าง
อยู่น้องสาว
น้องสาวเหรอแล้วโยมมีครอบครัวไหมครับ
ครับ มีครับ
มีครอบครัว
มีครับ
มีลูกไหม
มีสองคนครับ
อยู่ไหนลูกอยู่ไหม
อยู่การหนึ่ง
อ๋อลูกอยู่ที่จังหวัดกาญ
ครับ
อ๋อและอันนี้โยมมาอยู่กับน้องสาวเหรอ
ครับมาว่ามันใกล้นิดหน่อย
อ๋อคนคนที่ดูแลโยมนี่คือใคร
<laughs> อืม คน
น้องสาวครับ
อ๋อ
ครับน้องสาวครับ
น้องสาวนะ
ครับ
เออแล้วความเป็นอยู่ของโยมปัจจุบันเนี้ยอ่า ได้ได้ได้รับสิทธิ์ได้รับจากอะไรมั่ง ได้รับเงินจากไหนมาไหม
ได้เยอะบอกได้ได้
ก็กับ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ได้
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อ่า
เบี้ยผู้พิการเบี้ยผู้สูงอายุสามทาง
อ๋อสามทางนะ
สามทาง
ก็ใช้แค่นี้เหรอโยมนะ
ใช่ครับใช่แค่นี้ฮะ
อ๋อ ใช้แค่นี้ โยมแล้วอ่า คนที่อยู่ที่เนี่ยมีอีกไหมนอกจากโยมแล้ว
มีน้องสาวอีกคนหนึ่งแล้วก็คุณบ้าน
แล้วก็เป็นใบ้คนหนึ่งเนี่ยฮะเป็นใบ้
อ๋อและน้องสาวทำอะไรครับ
โน่ทำงานอยู่นอก
รับจ้างทั่วไป
เนี่ย
รับจ้างทั่วไปอ่ะ
ครับ
รับจ้างทั่วไปนะ
ครับ
อ่าคุณโยม
มีน้อยของ
อาตมาเนี่ย มาจากวัดเจ้าเจ็ดในอะนะ
ครับ
ก็มาทำโครงการ ชื่อว่าปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์ปันน้ำใจ
อ๋อ
ก็คือมีน้ำใจมาให้กับผู้ยากไร้
ครับ
และผู้ป่วยติดเตียง
ครับ
ซึ่งวันนี้อาตมาได้มาติดต่อทางอบต
ครับ
ก็คือติดต่อท่านนายก
ครับ
ท่านนายกก็เลยเป็นผู้นำมาที่บ้านนี้
ครับ
นะคือแนะนำว่าคุณโยมเนี่ย เหมาะสมที่จะได้รับการปันน้ำใจ
ครับ
ท่านนายกท่านเป็นคนพิจารณาแล้วว่าโยมเนี่ยครอบครัวโยมเนี่ยเหมาะสม
ครับ
นะวันนี้ก็เลยจะมีสิ่งของ นะมามอบให้นะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ จะได้เห็นว่าเออสังคมเราก็ อยู่ด้วยกำลังใจ
ครับ
นะอย่างน้อยที่สุดก็มีคนเห็นคุณค่าของเรา นะสิ่งของที่อาตมานำมาก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะ
ครับ
ไม่ได้มากไม่ได้น้อยอะไรแต่ก็ตั้งใจจะมาให้
ครับ
นะ
ครับ
เอาเอาเอาของมาเอาของมา
เจ้าที่ส่งของ
หาข้าวสารมา
ใช่เข้ามาตรงนี้
อ่า ข้าวสารหอมมะลินะ
ได้บริ
อ่าข้าวสารหอมมะลิอย่างดี
ของของ
อ่าข้าวสาร
นี่
อืม
นะ
เอายี่สิบโลไปเลย
ถามว่าขอตรงนี้
นะอันนี้
งานงาน
สิบห้าโลนะ
ต้องการประปา
อ่า เอาน้ำ
เออเองไม่ทราบ
น้ำ
ว่าจะทำ
น้ำดื่ม
ท่านนายกมอบครับ
น้ำดื่มน้ำดื่ม
นะ
น้ำดื่ม อ้าวน้ำดื่มนะ อ้าวน้ำดื่ม
โอ้โหเยอะเลย
น้ำดื่มน้ำดื่ม
บอกว่าท่านบอกว่าน้อยนี่มันเยอะเลยนะเนี่ย
น้ำดื่มอ้าวนมนะ อ้าวเดี๋ยวอาตมาให้นายกมอบมานายกมามอบมา
ครับ
นายกมอบมานายกมอบมา
ใช่ครับ
ครับลุงครับ
โอ้โหไม่ไม่น้อยเลยเยอะเลย
เอามามามา มา
ครับลุงครับพี่พี่มา
อ้าว ของใช้ อยู่อยู่
เอาเลยนะ
พี่พี่มาเอาครับ
อ่าอ่าอ่า
ท่านผู้กำกับครับเชิญครับ
ครับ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 โอ้โหท่าน
อ่า อ่า ถ้าพวกกลับบ้างนี่
ท่านเจ้าผู้ช่วยเจ้าวาดโอ้โหไม่ใช่น้อยแล้วท่านเนี่ยท่านมาให้อ่ะขอบคุณครับที่ให้เกียรติมอบ
นี่ ผู้ นี่ผู้กำกับมาเองเลยนะ
ผู้กำกับสภ.
ครับ
เสนา
พอพอแล้ว
ไข่จืด
พระอาจารย์พระอาจารย์นิมนต์
ไข่จืดไข่เค็ม
อาจารย์อาจารย์มอบเลยอาจารย์พอแล้วพอแล้วผมพอแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวมา อ่า
ไข่จืดไข่เค็มอันนี้
เดี๋ยวที่อันอันนี้ไข่เค็มนะ
ไข่เค็ม
ทานได้ไหมไข่เค็มเนี่ย
ได้ครับ
ได้
ชอบกินข้าวต้มไหมกินข้าวต้มไหม
ก็บางทีก็กินดีก็ไม่กิน
อ๋อนี่อ่าไข่เค็มนะอ้าวมีไข่สดด้วยนะ
ไข่สด
ไข่สดนะระวังระวังระวัง
โอ้เยอะแยะไม่เคยได้เยอะขนาดนี้ไหมครับลุงเนี่ย
อ้าวขนม
ฮะ
<laughs>
ขนมขนมขนม อ่า
ครั้งแรกในชีวิตบอกครับที่ได้เยอะขนาดนี้ ดูนี่เป็นกองเลย
เดี๋ยวแถม
สวัสดีครับ
แถมของใช้สำคัญไว้หน่อย
โอ้
อ่า
ของใช้สำคัญ
ก็
โอโอถ่าย
มี
ของสำคัญ
รูปด้วยโอ
มี
ไม่ไม่มีมูลค่าเนี่ยอันนี้โอ้
มีเงินมาด้วยนะ
ครับ
ก็ไม่ได้มากน้อยนะโยมก็ใช้จ่ายในครอบครัวนะอ่า
ครับ
โอ้โห
ครับครับ
นโมทนาสาธุกับท่านนะ
ก็ อะไร หนึ่งพันบาทนะ
ครับ
อ่าหนึ่งพันบาทอ่ะโยม อืมก็เนี่ยขอบเนี่ยนายกท่านเป็นคนให้มาบ้านนี้
ครับ
อ่าโยมขอบคุณนายกด้วย
ครับ
ครับไม่เป็นไรลุง
อืม
เดี๋ยวจะมาให้ลูกน้องมาทำบ้านให้เร็วๆนี้
อืม
ขอบคุณท่านนายกครับที่ดูแลประชาชนอย่างดี
ครับ <laughs> เมื่อวานฝนรั่วไหมเนี่ย
เมื่อวานไม่รู้อะรู้
เมื่อวานนะอ่า
เอาลุงตอนนี้
รู้ตอนนี้รถ
มันไม่มีลม
ตอนนี้ท่านพระมหาสุชีพนะครับ
ไอ้นู้นอะ ไอ้ช่องช่องกลางอะช่องกลางที่เขา
ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเจ็ดในนะครับท่านนายกต้นนายกรานจระเข้ท่านผู้กำกับเสนานะครับที่ได้เดินทางมาวันนี้ก็จะได้เวลากลับและย้ายไปบ้านอื่นอยากจะให้ลุงกล่าวความรู้สึกและจะพูดอะไรตรงนี้ให้ลุงเชิญพูดเลยครับ
ตอนเล็กจะทำยังไงไม่รู้
เป็นไงเป็นไงบ้างลุงรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่รู้จะพูดอะไร
<laughs> ไม่จะพูดเลยนะ
พูดอะไรอยากพูดพูดเลยฮะ
ขอบขอบคุณพระอาจารย์นะครับ
ขอบคุณนิดนึงก็ได้
พระอาจารย์
ขอบคุณพระหน่อยดิขอบคุณท่านพระอาจารย์
ขอบคุณท่านพระอาจารย์นะ
พระอาจารย์
บอกบอกกับพี่พูดพูดไงก็
ครับก็
แต่คุณหน้า
พูดไป
ขอบคุณ
กับนายกอย่างเดียวมองนายกอย่างเดียวคุณหน้ากันมาก
ที่ท่านอาจารย์และเอาของมามอบให้นี่ครับ
ครับครับ
ขอบคุณ
ครับครับไม่เป็นไรโยมไม่ต้องร้องไห้นะไม่ต้องร้องไห้นะ
โอ้ดีใจมากไม่รู้จะพูดอะไร
ร้องไห้นี่ดีใจใช่ไหม ดีใจนะอ่ะงี้
โอ้
คือจะมีท่าของ การได้รับปันน้ำใจต้องชูสองนิ้วแล้วก็ยิ้มกับกล้องหน่อยอ่าชูสองนิ้วสู้สู้
อ่าสู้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 ยิ้ม
สู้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 
สู้สู้
อ่
สู้อ่
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยนี่
า
า
นี่กล้องอยู่นี่อ่ายิ้มด้วย
อ่า
สู้สู้
ยิ้มด้วยอ่า
อ่ายิ้มด้วยอันนี้แหละสู้สู้
ได้รับการปันน้ำใจแล้วยิ้มแล้วยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วยอ่า
ต้องสู้อ่า ยิ้มทั้งน้ำตาแม่ดูนี่เนี่ย
อ่า เอาล่ะญาติโยมและทั้งหลายก็คงจะได้เห็นวันนี้อาตมาพร้อมกับท่านนายกท่านผู้กำกับ นะได้มาปันน้ำใจที่บ้านหลังนี้นะเราได้เห็นน้ำตาแห่งความดีใจ ปิตินะที่มีคนนะมามอบสิ่งของให้ นะก็เป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆที่ อาตมาจะพอจะทำได้ นะก็วันนี้ก็คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายก็คงจะได้เห็น กิจกรรมโครงการปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์ปันน้ำใจแก่ผู้ยากไร้และผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งในเดือนมีนาคมนี้เราได้เดินทางมาที่ตำบล รางจระเข้ ก็ได้รับความ ได้รับความเอื้อเฟื้อ จากท่านนายก อบต.คือนายกต้น และท่านผู้กำกับ อำเภอเสนาได้ร่วมกิจกรรมกับเราด้วย นั้นท่านหลายก็คงจะได้เห็น ทั้งทั้งสี่บ้านที่เราได้เดินเดินทางไป ว่าทั้งสี่บ้านนั้นมีความทุกข์มีความยากไร้อย่างไร นั้นสุดท้ายนี้อาตมาก็ ขอขอบคุณท่านนายกอีกครั้งหนึ่งนะที่ได้เอื้อเฟื้อได้ให้ความเมตตา ในการเดินทางมาครั้งนี้ เอาขอนายก
ครับกราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะครับพระมหาสุชีพ ประเรียนธรรมหกประโยคนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเจ้าเจ็ดในนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางคณะพระอาจารย์เนี่ยก็ได้มาช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนน้อยกว่านี้นะครับซึ่งวันนี้เป็นผู้ที่พิการด้วยยากจนด้วยนะครับพระอาจารย์นะครับลงมากับลูกศิษย์นะครับลงมามอบเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับให้กับผู้ที่พิการด้วยยากจนด้วยนะครับและหลายหลังนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับคณะของพระอาจารย์พระมหาสุชีพนะครับประเรียนธรรมหกประโยคผู้ช่วยเจ้าวัดวัดเจ้าเจ็ดในและคณะลูกศิษย์เป็นอย่างสูงนะครับทางในฐานะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรางจระเข้นะครับและท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเสนาท่านพันตำรวจเอกดิทัศน์ศรีดาลักษณ์นะครับต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะครับและทีมงานคณะลูกศิษย์เป็นอย่างสูงครับขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ครับ